นมัสการหลวงพ่อค่ะ ที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าพิจารณากายเนี่ยกายโอเหมือนก้อนธาตุแต่เวลาบางทีที่หนูดูกายก็คือปกติก็คือดูว่ามันเคลื่อนไหว แต่มันจะมีบางช่วงที่บางทีเราหัวเราะแล้วหนูเกิดไปเห็นที่เรา หัวเราะแต่หนูไม่ได้นึกว่ามันเป็นก้อนธาตุแต่หนูกลับรู้สึกว่าที่หัวเราะก็คือเราที่เห็นก็คือเรา หนูจะถามหลวงพ่อว่า ก็ดูไปอย่างนี้แล้วสักวันหนึ่งจิตมันจะบอกเองใช่ไหมคะคือเราไม่ต้องไปบอกจิตมันก่อนว่าเนี่ยคือก้อนธาตุใช่ไหม
ไม่ต้องบอก
มันจะ
ไม่ได้บอกนะมันถ้าสติปัญญาเกิดแล้วมันจะเห็นเอง
รู้เอง
แต่ว่าการดูรูปที่เคลื่อนไหว ดูยากนิดหนึ่งนะ รูปที่เคลื่อนไหวอาการเคลื่อนไหวเนี่ยอาการเคลื่อนไหวเป็นรูปชนิดหนึ่งเรียกวิญญัติรูปเขาถือว่าเป็นรูปไม่แท้ อาการเคลื่อนไหวเนี่ยเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้จริง ตัวรูปแท้ วันนี้พูดอย่างนี้ฟังยากนะรูปมีรูปมีแท้รูปไม่แท้นะ ตัวรูปแท้อย่างตัวธาตุเนี่ย ตัวธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นตัวรูปแท้ๆตัวสีตัวกลิ่นตัวรสเนี่ยเป็นรูปแท้ๆนะตัวเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยเป็นรูปแท้ๆตัวตึงตัวไหวเป็นรูปแท้ๆ แต่อาการที่เคลื่อนไหวอาการที่เคลื่อนไหวมันเป็นอาการปรากฏของรูปเท่านั้นเอง นี่ถ้าเราไปเพ่งใส่ตัวอาการนะจะว่างๆไม่มีอะไรไม่มีไตรลักษณ์ให้ดู จะเห็นรู้สึกอาการที่ไหวๆไม่มีอะไร แต่ถ้ารูปที่เคลื่อนไหวเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นตัวเราใช่ไหมตอนนี้รู้สึกเป็นตัวเราให้อย่างเวลาเราหัวเราะเนี่ยอ้าปากงับงับงับอยู่หัวเราะอยู่เนี่ย สติเกิดระลึกเนี่ยสติไปเห็นในตัวที่กำลังขยับ อย่างนี้ดูไปอย่างนี้ เห็นวัตถุเราไม่ได้เห็นอาการมันหรอกเราเห็นวัตถุเห็นก้อนธาตุนี้ที่อยู่ในอาการอย่างนี้ เราเห็นตัววัตถุ แล้วเสร็จแล้วถ้าสติของเรา ไประลึกรู้ตัววัตถุที่อยู่ในอาการอย่างนี้นะถ้าใจเราตั้งมั่นใจเราตั้งมั่นเนี่ยมันจะสักว่ารู้ว่าดูมันจะเห็นว่าตัววัตถุเนี่ยไม่ใช่ตัวเราเป็นก้อนธาตุอยู่ที่ใจตั้งมั่นพอไหม ถ้าใจเราตั้งมั่นมีสัมมาสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้นมาจะเห็นความจริงว่าไม่ใช่เราต้องสักว่ารู้สักว่าเห็นได้ แต่ของคุณนะมันก็มีขึ้นมาแวบหนึ่งอย่างตอนหัวเราะตรงที่รู้ว่ารูปหัวเราะเนี่ยมันเห็นอยู่แวบหนึ่งแต่มันสั้นมากจนเรายังจับสภาวะตรงนี้ไม่เป็น ถัดจากนั้นเนี่ยความคิดมันเกิดขึ้นมาว่าอุ๊ยเราหัวเราะ ความคิดมันเกิดขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามีเราหัวเราะขึ้นมา มันยังไม่สามารถแยกสภาวะตรงที่สติระลึกรู้รูปจริงๆออกมาได้ ต้องเห็นบ่อยๆต่อไปจิตจะจับสภาวะตรงที่สติระลึกรู้รูปได้จะเห็นว่ารูปนั้นไม่ใช่ตัวเรา นามธรรมก็เหมือนกันนะอย่างถ้าเราสติเราไม่ทันเราก็รู้สึกว่าเราโกรธ ถ้าสติทันเนี่ยจะเห็นเลยความโกรธอยู่ส่วนหนึ่งใจอยู่ส่วนหนึ่งความโกรธก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่เรา อยู่ที่สติมีแล้วนะเห็นสภาวะแล้วใจมีสัมมาสมาธิไม่ใจตั้งมั่นเป็นกลางไหมสักว่ารู้สักว่าดูได้ไหม ถ้าใจมันตั้งมั่นสักว่ารู้สักว่าดูมันเห็นรูปอยู่ห่างๆนู่นเวทนาอยู่ห่างๆนะสังขารดีชั่วอยู่ห่างๆเนี่ยมันจะเห็นอยู่ห่างๆแต่มันจะเห็นไม่ใช่ตัวเราเลย มันจะรู้สึกเหมือนมีช่องว่างนะ และกายกับจิตก็มีช่องว่างเวทนากับจิตก็มีช่องว่างกุศลอกุศลกับจิตก็มีช่องว่างมีช่องมีระยะห่าง ไม่ใช่ตัวเราจะแยกออกจากตัวเราไปเรื่อย เสร็จแล้วเราจะเห็นจิตเนี่ยเกิดดับได้เดี๋ยวจิตเกิดที่ตาดับที่ตาเกิดที่หูดับที่หูเกิดที่ใจดับที่ใจเห็นอีกจะเห็นเลยกระทั่งตัวที่ไปรู้ไปดูนะว่าไม่เที่ยงเหมือนกัน แต่ว่ามันเห็นเป็นลำดับลำดับไปนะ